กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอา Vans White-Black Classic Patch Trucker Hat นะครับ เป็นของฟรีที่เพิ่งมาใหม่นะครับ เป็นของฟรีที่สวยมากๆเลยนะครับ จะเป็นหมวกสีดำตัดกับสีขาวนะครับ ซึ่งก็เช่นเคยนะครับ อยู่ใน EVENT ของ Vans World นะครับ ลงคลิปช้ายังไงผมขออภัยด้วยนะครับ ก็ไปดูวิธีการเอา Vans White-Black Classic Patch Trucker Hat กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เรามา map Vans World นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map นี้ไว้ให้ใต้คลิปให้นะครับ อย่างต่อไปให้เราเดินไปที่ shop ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ shop นี้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราเดินเข้าไปใน shop นะครับ แล้วก็สามารถกด claim item ได้ทันทีเลยนะครับ นี่นะครับก็จะได้แล้วนะครับสำหรับ Vans White-Black Classic Patch Trucker Hat นะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ของฟรีชิ้นนี้น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ ใน EVENT Vans World นะครับ รับได้ภายใน 1 วันเท่านั้นนะครับ ก็วิธีการเอา Vans White-Black Classic Patch Trucker Hat ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ